ทนไม่ไหวก็ต้องออกมาแค่นั้นแหละ อึ๊บ อืม
มันไม่อยู่แล้ว
คุณหลอกดาว ตาย เอาว้าว เอาว้าวเฮ้ยไม่ไม่โดนไม่โดน อุ้ยข้างบนข้างบน โต๊ะเดะเตะโดะโต๊ะเดะโต๊ะ ไป อีเน่ หืม เฮ้ย อย่าให้พี่เอาจริง
Come this way!
แตก หนึ่งอ่ะนั่นไง แตก เรียบร้อย